สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ อากาศร้อนมากๆค่ะ คุณผู้ชม ช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ อากาศร้อนมากๆ บ้านสวนอยู่ใต้ต้นมะม่วงค่ะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ จะมาปลูกต้นรวยทรัพย์ค่ะ เป็นต้นแก่ต้นเก่าบ้านสวนถอนออกจากกระถางแล้วก็เอาโยนไว้ใต้ร่มแล้วเขาแตกหน่อออกมาแบบนี้บ้านสวนจะปลูกค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะแบ่งค่ะ แบ่งแล้วก็ปลูกใส่กระถางค่ะ 2ต้นนี้จะเอาไปให้เพื่อนค่ะ คุณผู้ชมให้เพื่อนปลูกมั่ง บ้านสวนก็มีอะไรก็ปลูกอย่างละต้น2ต้นแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนเพื่อนๆค่ะ เราเป็นคนชอบปลูกเหมือนกันเพื่อนๆก็ชอบปลูกค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาสนับสนุนช่องบ้านสวนชินโชติค่ะ บ้านสวนก็เป็นช่องเล็กๆเนาะก็พยายามลงคลิปทุกวันค่ะ คุณผู้ชมเพื่อนๆก็เข้ามาชม เข้ามากด Subscribe กดไลค์ให้บ้านสวน บ้านสวนก็ทยอยไปเยี่ยม ไปส่งกำลังใจให้ค่ะ แต่ต้องรอให้ได้1วันก่อนค่ะ ถึงกลับไปเยี่ยมคุณผู้ชมที่มากดติดตามให้ เพื่อนใหม่ที่บ้านสวนไปกดติดตามไว้ ไปส่งกำลังใจไว้ รอให้ได้1วันหรือ2วันก่อน ค่อยกลับมากดกำลังใจให้กันนะคะ เพราะว่า ฝ่ายลุงยูเขาคอยจับผิดอยู่ เขากลัวเลขซับกันค่ะ ถ้าเราจะกดติดตามให้กัน ก็พยายามทำให้แนบเนียน อย่าทำเหมือนเลขซับกันค่ะ คุณผู้ชม ใจเย็นๆค่ะ ถ้าอยากมาก็มาเยี่ยมกันก่อน แล้วรออีกสักวัน2วันก็มาใหม่ บ้านสวนก็อย่างเพื่อนใหม่มาก็จะไปเยี่ยมก่อน แล้วก็วันหลังก็ไปส่งกำลังใจค่ะ บางทีก็ยังไม่ไปเยี่ยมรอได้สักวัน2วันก็ไปเยี่ยมก็มีค่ะทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาปลูก ต้นรวยทรัพย์กันค่ะ นี่ค่ะ แบ่งออกจากกันแล้วค่ะ ต้นรวยทรัพย์นี้ต้นใหญ่แล้วก็สวยงามมากค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นแกบค่ะ เป็นแกบเก่า ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เราก็จะได้ต้นไม้ไว้ชื่นชมแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาไว้ในร่มก่อน อันนี้จะไปไว้อาจจะเอาไปให้เพื่อนค่ะ เดี๋ยวบ้านสวนเอาน้ำมาลดก่อนนะคะ นี่ค่ะ รดน้ำแล้วอีกหน่อยเขาก็จะโตใบโตสวยงามค่ะ ต้นรวยทรัพย์นี้เป็นไม้ฟอกอากาศค่ะคุณผู้ชมใบสวยมากๆ ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ นี่ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาชมอีกหนึ่งอย่างนี่คือต้นจอกค่ะ ต้นจอกต้นแหนอันนี้ดอกจอกนี่คือต้นจอกค่ะ สวยค่ะคุณผู้ชม เขาปรับสภาพน้ำได้นะคะ นี่ค่ะ เราใส่ในโอ่งเลี้ยงปลานี่น้ำใสๆนี่ค่ะ ถ้าเป็นอ่างสวยๆเราไปเลี้ยงก็สวยงามค่ะ ทำให้น้ำใส ค่ะ นี่ค่ะ สวยดีค่ะ อากาศร้อนมากๆค่ะคุณผู้ชมวันนี้ช่วงเที่ยงๆค่ะ นี่ค่ะ แดดเปรี้ยงๆร้อนมากๆ คุณผู้ชมก็รักษาสุขภาพนะคะแดดร้อนๆก็พักผ่อนอยู่ในร่มค่ะ ร้อนมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม จะพาดูต้นใหญ่นี่ค่ะต้นใหญ่ของเขาก็จะสวยงามแบบนี้เอาไว้ในร่มลำไรค่ะคุณผู้ชม ต้นรวยทรัพย์ต้องเอาไว้ในร่มลำไรใบจะสวย ใบจะเป็นเงาใบใหญ่สวยเป็นไม้ฟอกอากาศค่ะ สวยงามค่ะ ดูแลก็ง่ายค่ะคุณผู้ชม ตากแดดไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาชอบอยู่ในร่มค่ะ อยู่ในร่มลำไรค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศเป็นไม้สวยงามค่ะ ถ้าเราซื้อเขาแบบนี้ก็ไม่ต่ำกว่า100 บาทค่ะคุณผู้ชมแพงค่ะมีราคาแพง บ้านสวนปลูกนานแล้วค่ะปลูก1ต้น มีหน่อมีอะไรมานี่ก็แบ่งเพื่อนไปเรื่อยๆค่ะแบ่งเพื่อนปลูก อันนี้เป็นต้นเก่าค่ะยอดเขา แบบเน่าแล้วเหลือแต่ ลำต้นของเขาบ้านสวนก็โยนใส่ใต้ต้นมะม่วงไว้แล้วเขาแตกมาค่ะคุณผู้ชม ก็เลยแบ่งปลูกตัวเองปลูก2ต้นแล้วก็แบ่งไปให้เพื่อน2ต้น มีอะไรก็แบ่งกันค่ะ สวยไหมคะ คุณผู้ชมลองหามาปลูกดูนะคะปลูกง่ายดูแลง่ายมากๆค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ในร่มมะม่วงค่ะร้อนมากๆอยู่ในร่มมะม่วงนี่เย็นเย็นค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้บ้านสวนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ